เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดหน่อย
นะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
นะ
นะครับ มีเกียรติมีสีไปพร้อมๆกันค่ะ คุณคุณไหม <laughs> นายกอิงครับนะครับคุณหนูอิงเคยกล่าวไว้ว่าเลือกเพื่อไทย ประเทศจะเปลี่ยนไป นะครับ เราจะอยู่ดีกินดี ยาเสพติดจะหมดไปจากประเทศไทยจ้า นะครับได้เวลาอยู่ดีกินดีกันแล้วจ้า ปิดสวิตช์สามปอ ปิดสวิตช์ลุงป้อมจุกรูนะปิดไปเรียบร้อยแล้วลุงป้อม นะแต่สองปอไม่ได้ปิดนะปิดไปคนเดียวนะครับ โดนไปหลายดอกแฉคงแฉคลิปกันไป นะครับ นะครับตอนนี้ก็เป็นไงได้เราได้นายกคุณหนูครับคุณหนูอิง ก็ต้องเป็นกำลังใจให้คุณหนูนะ ตอนนี้ก็ธรรมะทแมงเลยนะเริ่มไม่ค่อยอ่านสคริปต์แล้ว นะเพราะว่าชาวโซเชียลบอกว่าถ้าแน่จริงแจ๋วจริงมีสติปัญญาจริงไม่ต้องอ่านสคริปต์ มาถึงพูดเลยครับไม่ใช่น้ำท่วมไม่ต้องอ่านเลยสวัสดีพี่น้องประชาชนวันนี้ดิฉันเดินทางมาแก้ปัญหาน้ำท่วม อ่าข้อหนึ่งต้องทำนี้ข้อสองข้อสามนะครับ คือมันดูกระจอกไป นะครับเพราะฉะนั้น คุณหนูอิงก็ต้องพยายามต้องพยายามท่องให้ได้อยู่บ้านนะค่ำคืนตื่นตีสี่แต่เช้าหน่อย สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันนายกรัฐมนตรีอะไรก็ว่าไปแล้วท่องมาแต่บ้าน นะครับทำการบ้านมานะครับที่ผมพูดเนี่ยพูดด้วยด้วยความรัก นะครับก็หวังว่า นายกอิงหรือนายก คุณหนูเนี่ย นะครับลูกเจ้าสัวเนี่ยจะจะบริหารประเทศให้ประเทศเจริญก้าวหน้าพี่น้องเชื่อไหม นะ ก็เป็นกำลังใจครับ นะครับพยายามท่องเองนะครับเดี๋ยวก็จะมีงานไปต่างประเทศงานอาเซียนงานยุโรปงานอะไรต่างๆเยอะแยะ นะ ถ้าไปนั่งอ่านผิดๆถูกๆก็ อายก็ตายห่านะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับ นะครับไอ้พ่อคิดลูกทำไม่เป็นไรแต่คราวนี้ปัญหาว่าเวลาเราจะตอบคำถามคำถามเนี่ยเราต้องแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนเก่งคนกล้านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็ฝาก นะฝากไว้ นะครับฝากฝากนะครับว่าต้องพยายาม เรียนรู้ต่างๆด้วยตัวเองตอบคำถามเอง นะครับถ้าเราตอบไม่ได้ก็จะลำบาก ก็เป็นกำลังใจให้นายกคุณหนูนะ นายเห็นได้ข่าวว่าอะไรเงินเดือนนายกก็ไม่อยากจะรับเพราะอะไรเพราะเรารวยอยู่แล้ว รองเท้าคู่ละเป็นแสนเสื้อกี่แสนก็ไม่รู้ นะเสื้อผ้าเครื่องประดับ เดินเดินมานี่สิบล้านอยู่เปล่านาฬิกาเรือนละร้อยล้านยี่สิบล้านคือความร่ำรวยนายกเราเนี่ยโคตรรวยเลยแต่ประชาชนแม่งโคตรจน นะครับก็อยากจะฝากท่านนายกนะครับไอโครงการแจกเงินเนี่ยอยากให้แจกจริงๆนะตอนนี้ก็นะพี่น้องประชาชนก็ถามเมื่อไหร่จะแจกกูรอหนึ่งหมื่นบาท บางคนก็แม่งมิจฉาชีพ ติดต่อมาก่อนแล้วเอ้าเปิดแอปเลยเดี๋ยวก็กดลงกดลิงก์ไปเสียเงินเสียทองเพราะฉะนั้นก็ฝากครับ ฝากนะครับ นะครับว่านายกยังไงเร่งแจกเลยนะอดอยากกันหมดนะ นะครับนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเน้นฐานเสียงคนจนคนแก่ต่างจังหวัด นะครับเพราะว่ามีความเชื่อว่าคนพวกนี้อ่อนแอก็แจกเงินเนี่ยนะก็จะมีความมีความคิดว่าต้องพึ่งหน่วยงานของรัฐ นะมีความคิดว่าต้องพึ่งหน่วยงานของรัฐคนพวกนี้ นะครับเพราะยากจนแต่อยากจะฝากรัฐบาลว่าทำยังไงให้คนจนคนแก่พวกนี้หรือคนต่างจังหวัดมีรายได้สำคัญกว่า ดีกว่าไปจ่ายเงินสงเคราะห์ พัฒนาอาชีพ นะแนะนำช่องทางทำมาหากินดีกว่านะ นะครับลองไปดูที่ทำยังไงว่าเขาจะมีอาชีพมีอะไร จะไปเน้นแต่ว่าเออแจกเงินแจกเงินเนี่ยผมว่าไม่ work อ่ะ มันเหมือนเราเขาเรียกอะไร ทำให้อ่าทำให้อ่อนแอและปกครองง่ายเพราะว่าต้องพึ่งรัฐ นะครับก็ทำให้คนเหล่านี้ก็เลือกพรรคการเมืองที่เน้นคนคนยากคนจนคนอะไรต่างๆเนี่ยจะใช้วิธีการแจกเงิน นะครับถ้าถามผมผมว่าไม่ถูกต้องอ่ะน่าจะเน้นว่าทำยังไงให้เขามีความรู้มีประสบการณ์ในการทำมาหากินอันนี้สำคัญพี่น้องคิดเหมือนผมนะ อันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับพี่เดชก็ให้ความรู้กันตรงไปตรงมานะครับส่วนนักร้องตอนนี้ก็ร้องกันทุกวันครับ นะครับร้องท่านนายกอิงร้องคุณ ทักษิณนะครับร้องพรรคร่วมรัฐบาล นะครับเยอะแยะทั้งร้องปปชปปง กกตเต็มไปหมดนะครับคดีความต่างๆที่มีการร้องเรียนเนี่ยเท่าที่ผมได้ตรวจสอบเนี่ยส่วนใหญ่มีมูลความจริงนะ เป็นเรื่องจริงหมดเลยนะฮะ นะครับผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องส่งไปศาลฎีกาแล้วก็ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับก็ดูกันนะครับว่านายกอิงเนี่ยจะหลุดจากเก้าอี้ไหมบางคนก็บอกสามเดือนหกเดือนก็ไม่น่ารอดแล้ว นะครับอืม เมื่อวานนี้ผมไปคดีแอมไซยาไนด์ครับแอมไซยาไนด์เป็นจำเลย ที่หนึ่ง แล้วก็เสร็จแล้วก็ หัวแอมรองผู้กำกับเป็นจำเลยที่สองแล้วก็ทนายปากแดงเป็นจำเลยที่สามคดีถูกกล่าวหาว่า วางยาพิษและทำลายเอกสารก็ปรากฏเมื่อวานนี้เป็นคดีนัดแรก นะครับน้องแอมเป็นจำเลยที่หนึ่ง ถึงเวลาที่ต้องเบิกความ นะครับทนายจำเลยเอาน้องแอมเข้าคอกเบิกความ น้องแอมอยู่ดีๆน้องแอมก็ยกมือขึ้นมาแล้วแถลงศาลว่าไง หนูไม่มีความประสงค์ที่จะเบิกความศาลฟังแล้วตกใจเลยเอ้า เขาเขากล่าวหาว่าเราวางยาพิษทำไมเราไม่เบิกความหนูไม่ประสงค์เบิกความ ศาลก็พยายามอธิบายนะเขาฟ้องว่าเราเนี่ย นะวางยาพิษ เราก็ควรจะเบิกความว่าเราอยู่ในที่เกิดเหตุหรือเปล่า นะครับเราซื้อไซยาไนด์หรือเปล่าเราไซยาไนด์ไปให้ผู้ตายน้องก้อยกินหรือเปล่า นะครับเราพาเขาไปที่ท่าน้ำบ้านโป่งทำไมและทำไมเราปล่อยเขาตาย นะครับเราเอากระเป๋าเอารถของเขาไปไหน นะครับแล้วก็เรามีส่วนการส่วนกับการตายของผู้ตายคนอื่นอีกสิบสี่คดีหรือเปล่าเราควรจะอธิบายให้ศาลฟังเพราะคดีนี้ นะครับศาลอธิบายว่ามีโทษประหารชีวิต นะ จำเลยก็ต้องต้องต้องหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ นะว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดไม่ได้ซื้อไซยาไนด์ไม่ได้ฆ่าเขาตายไม่เกี่ยวข้องกับการตายของ ผู้ตายที่โดนไซยาไนด์จำนวนสิบสี่ศพ ศาลพยายามอธิบายสิทธิ์พยายามคุ้มครองสิทธิ์ให้กับน้องแอมแต่น้องแอมก็ยืนยันนะครับ นะครับว่าจะไม่เบิกความ นะครับศาลก็พยายามบอกว่าอย่าไปอย่าไปเชื่อทนายเยอะนะครับเชื่อศาลเนี่ยนะศาลจะให้ความเป็นธรรม น้องแอมก็ควรจะอธิบายคนทั้งประเทศก็อยากจะรู้ศาลก็อยากจะรู้ว่า แอมได้ไปฆ่าเขาตายหรือเปล่านะทำไมทำไมแอมไม่ยอมเบิกความนะตั้งนานครับ ศาลก็พยายามอธิบายเป็นเวลา เกือบครึ่งชั่วโมงมา แอมก็ปรึกษาทนายความมีทนายความผู้หญิงสองคนมีทนายปากแดงด้วยทนายปากแดงนี่แกรับสองตำแหน่งนะคือเป็นทนายเป็นทนายด้วยแล้วเป็นจำเลยด้วยแกเล่นสองตำแหน่งเลยควบนะครับตำแหน่งก็เป็นจำเลยที่สาม ดันไปพูดว่า ถ้าอยากจะให้หลุดคดีก็ของกลางต้องไม่มีเพราะที่ผ่านมาก็ คดีที่หลุดก็เพราะของกลางไม่มีนะครับเนี่ยคำพูดแบบนี้นะครับก็ ทนายปากแดงก็เลยกลายเป็นจำเลยที่สาม คือเป็นทนายแต่กลับไปแนะนำให้อะไรเนี่ย ไปแนะนำให้อะไรเนี่ยแนะนำให้ สามีของแอม นะไปบอกแอมว่าถ้าอยากหลุดคดีต้องไม่มีของกลาง <laughs> นะครับอันนี้เป็นข้อกล่าวหาอัยการนะแต่ทาง ทนายปากแดงเนี่ยทนายจำเลยที่สามเนี่ยซึ่งเป็นทั้งทนายด้วยแล้วเป็นจำเลยด้วยเขาเรียกรับสองตำแหน่งเนี่ย แกก็ปฏิเสธว่าหนูไม่ได้พูดหนูไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆนะก็คงต้องไปสู้กันไปอะนะครับก็ต้องไปสู้กันไปนะครับ นะฮะว่าเราเป็นทนายความแล้วเราไปแนะนำอย่างนั้นไหมเราเป็นทนายจำเลยเราก็ต้องสู้คดีไปตามปกติไม่ใช่บอกว่าเอากระเป๋าไปทิ้งนะเอาหลักฐานไปทิ้งเอามือถือไปทิ้งนะถ้ามันมีหลักฐานว่าเราไปเอากระเป๋าเอามือถือเข้ามา เราก็ต้องไปไงติดคุกโดนประหารชีวิตเพราะมีการโดนเพราะว่าน้องแอมเนี่ยโดนคดีทั้งลักทรัพย์ชิงทรัพย์ ฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดนหลายดอกอ่ะ ลักทรัพย์ลักอะไรลักกระเป๋าลักอะไรไปด้วยโดนกล่าวหานะแต่น้องแอมก็มีสิทธิ์สู้คดี นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเมื่อเมื่อวานนี้แอมไม่สืบพยานก็สืบ พันตำรวจโทวิทูลสามีแอมไปเรียบร้อยแล้วเป็นรองผู้กำกับ สืบตั้งแต่เช้าไปถึงสี่โมงเย็นแล้วก็แล้วก็ถามไปถามมาจนถึงหกโมงกว่าคดีนี้สืบกันหนัก วันนี้ก็จะเป็นการสืบพยาน จำเลยที่สามคือใครฮะทนายปากแดง ทนายปากแดงก็จะเบิกความตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปเรื่อยนะครับว่าตัวเองมีส่วนช่วย นะครับ มีส่วนเป็นเป็นคนจ้างวานใช้ ให้ นะครับพันตำรวจโทวิทูลเนี่ย เอาพยานหลักฐานสำคัญในคดีพวกกระเป๋าพวกโทรศัพท์พวกอะไรพวกเนี้ย เอาไปทำลายหรือเปล่านะครับประเด็นของทนายปากแดงที่โดนกล่าวหาก็คือประมาณเนี้ย ถูกกล่าวหาว่า จ้างวานใช้ให้ สามีแอม เอากระเป๋าเอาอะไรต่างๆไปทิ้งนะครับซึ่ง ทนายปากแดงก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ ก็คงต้องสู้กันต่อไปครับ นะต้องสู้กันไปนะครับว่า คดีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็คงจะรู้แล้วครับว่าทนายปากแดงก็คงจะ เบิกความต่อศาลก็คงจะเบิกความยาวคดีนี้มีทนายจำเลยสี่คน ทนายผู้หญิงสองทนายผู้ชายสอง นะทนายผู้ชายก็คือทนายของทนายชัชวาลอีกคนหนึ่งตัวอ้วนๆผมจำชื่อไม่ได้แล้วมีสี่คนนะส่วนโจทย์มีโอ้โหโจทย์นี่คณะใหญ่เลย นะท่าน ชื่ออะไรนิรมนต์หรืออะไรนะครับผู้หญิงเนี่ยเป็นอัยการระดับฝ่ายเลยใหญ่อัยการผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าคณะ แล้วก็มี ท่านอัยการผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งแล้วก็มี รวมๆแล้วอัยการมี สามสี่คนทนายโจทก์ร่วมสองคนก็มี นะพี่เดแล้วก็ทนายรพีพัฒน์ นะแต่พี่เดไม่ค่อยได้ไปศาลแล้วเพราะว่ามัวแต่ไลฟ์สดอยู่นะครับ มามัวแต่ไลฟ์สดก็ไม่ค่อยได้ไป นะครับก็ทนายรพีพัฒน์เป็นทนายโจทก์ร่วม ก็ยืนพื้นเป็นทนายให้น้องน้องก้อยพี่เดก็นานๆแวบไปทิ้งเมื่อวานนี้ก็แวบไปนะครับ แต่วันตัดสินก็พี่เดพยายามจะไปฟังจะดูซิว่า ศาลจะตัดสินว่ายังไง นะครับน้องรพีพัฒน์ก็เป็นทนายความหลักไปทุกวันเพราะน้องยังมีเวลาว่างพี่เดไม่ได้ พี่เดงานหลักก็คือไลฟ์สด นะงานอดิเรกก็คือว่าความจุกรูเพราะถ้าไปทุกวันก็แม่งไม่มีเวลาไลฟ์สด นะ เอฟ ซี แม่งก็ลงแดงตายห่ากันหมดนะครับนะครับเพราะว่า พี่เดนี่จัดรายการมันอยู่แล้ว ก็อยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับเวลาเราเป็นคดีความเนี่ยนะครับ อย่าเราอย่าไปหลงเชื่อใครเยอะไม่ว่าจะเป็นทนายหรือนักกฎหมายอะไรนะเราต้องดูว่าเราทำผิดหรือเปล่าทำผิดเนี่ยต้องรับสาภาพอย่างเมื่อวานนี้ศาลก็บอกว่า เราทำผิดก็ควรจะรับสาภาพแต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดเราก็ต้องปฏิเสธ ถ้าเราจะสู้คดีเนี่ยเราต้องหาพยานหลักฐานเราต้องอธิบายว่า เราเราไม่ได้กระทำความผิดเราไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเราไม่ได้ฆ่าเขาอย่างไรต้องหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์มาหักล้างพยานหลักฐานของโจทก์ แต่ถ้าเราไม่เราสู้คดีแต่เราไม่เบิกความเราไม่มีพยานหลักฐานเลยเราก็ติดคุกเองศาลก็จะชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานโดยฟังจากพยานหลักฐานโจทก์ นะไม่สาไม่ไม่ไม่มีการฟังจากจำเลยเพราะนั้นอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วย นะพี่เดย์อุตส่าห์มานั่งไลฟ์สดเป็นประจำเนี่ยศาลเสยก็ไม่ต้องไปกันแล้วเนี่ยวันๆเนี่ย นะจนได้รับฉายาว่าทนายโซเชียลนะครับแล้วก็ฉายาเพิ่มว่าทนายปากหมานะครับนะครับก็เป็นฉายาที่พี่เดชอบ เพราะแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็ให้ความรู้กันทุกวันน่ะ นะใครเป็นปัญหาข้อกฎหมายใครถูกกล่าวหาถ้าทำผิดก็รับสารภาพ เยียวยาสำนึกไวๆศาลก็ไม่ไม่ติดคุกหรอกครับ ไม่ว่าคดีหมิ่นประมาทปลอมเอกสารต่างๆถ้าเราทำผิดจริงนะยักยอกฉ้อโกงเราทำผิดจริงเราก็หาทนายสักคนหนึ่งใกล้บ้านท่าน คนไหนที่ท่านไว้วางใจก็หาทนายนะมีทนายเป็นเพื่อนเป็นคนแนะนำเป็นอะไรต่างๆนะครับถ้าจนมากก็ให้ศาลหาให้ทนายขอแรงจุกรู